ก็เมื่อกี้ก็ส่องให้ดูเสาสัญญาณไฟนะครับ เนื่องจากตรงนั้นเคยมีแนวรางอยู่ครับแต่แนวรางถูกรื้อถอนไปแล้วครับแต่ตัวสัญญาณ ถูกตั้งทิ้งไว้ไม่ได้เก็บเลยฮะ นี่จะเห็นซากชานชาลาที่เป็นสถานีบางซื่อหนึ่งนะครับหรือบางซื่อเก่า ซึ่งถูกทุบออกไปแล้วเช่นกัน นี่สถานีกลางบางซื่อนะครับแต่ว่าหนึ่งกันยานี้จะได้ใช้งานแล้ว มีสามสองเข้ามาพอดีฮะ